เดี๋ยวไป
อ้าว เรามาฮอดจักทุ่ม เรานอนจักทุ่มเหรอ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับเป็นมื้อวันที่ เจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแอดยิมครับก็ได้มาหอปูชีปะขาวหอปูตาเนาะครับอ่าได้ยินข่าวว่าอ่าเสี่ยถั่วงอกกับเจ๊กอบเพิ่นขึ้นมาจากกรุงเทพอ่าจังไดแอดยิมก็ต้องว่าเพิ่นต้องมาเนาะครับอ่าครับเพิ่นต้องมาก็มาดักก็มาพ้ออีหลีเนาะครับมาพ้อเสี่ยถั่วงอกกับอ่าเจ๊กอบครับเพิ่นลงไปขายของครับอาทิตย์หนึงขายสองเที่ยเนาะครับอยู่ทางกรุงเทพมหานคร ครับกล้านำกับท่านถั่วงอกขายดีหลายเนาะครับเนาะครับแล้วก็เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ได้ลงไปสองมือประมาณสองมือแล้วเพิ่นก็สิว่าสิมาร่วมบุญ ครับร่วมบุญพระป่าอ่าวัดบ้านเตาไหเนาะครับอ่าถือว่าไปร่ำถวายครับขอโชคกับอ่าแม่ตะเคียนครับความบุญพระป่าครับอยู่วัดบ้านเตาไหเนาะครับเนาะแล้วก็พอดีเสี่ยถั่วงอกกับเก้กอบเพิ่นขึ้นมาก็พอดี โอ้แอดยิ้มฝันดีหลายว่าซั่นมื้อแลงสิไปเที่ยวทางประเทศว่าซั่นประเทศเพื่อนบ้านว่าซั่นว่าประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะอ่าสองทุ่มครึ่งครับ แน่นๆเลยว่าซั่นเพิ่นว่าอ่าคักหลายซั่นจะเอาแต่ประเทศเพื่อนบ้านมื้อแลงนี่ล่ะว่าซั่นก็เค็งๆเลยก่อนไปทำบุญมื้ออื่นว่าซั่นว่าครับเก้กอบเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีหลายครับก็ไปติดตามเก้กอบกับเสี่ยรุ่นพร้อมกันครับเอาสวัสดีครับเสี่ยทุ่งงอกกับเสี่ยกอบเก้กอบครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสี่ยกอบ
ครับ
เสียก่อนอีกแล้ว
<laughs> ค่ะ เสี่ยกอบค่ะ
ครับขึ้นมาฮอดแต่เมื่อคืนนี่บ่ครับ
แม่นครับ
มาจากกรุงเทพ
มากรุงเทพ
เป็นไงก็รถติดหลายบ่
โอ้ติดคักวานมันเทศกาล
เอ้
ติดโพดติดโพทั้งขาเข้าขาออก
โอ้ อืม
ติดคักใช้เวลาเดินทางออกจากกรุงเทพน่ะชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงพุ่นน่ะ
ครับออกจากกรุงเทพมาจากโมงครับ
ออกมาแต่บ่ายสาม
บ่ายสามฮอดบ้านแต่ฮอดบ้านดุงจักไกลจักชั่วโมง
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มโอ้ครับอ่าครับรถเก่งอีหลีครับฮอดห้าทุ่ม
แวะปั๊มเทื่อเดียว
ครับเบียร์แป๊บแวะปั๊มเที่ยวเดียวโอ้ครับ อ่ามาฮอดกรุงเทพแล้วก็ไปส่งเห็นลูกชายลงไปนำบ่ครับมื้อนั้น
แม่นแม่น
ครับมื้อมากินวันเกิดที่นี่เนาะ
แม่นครับ
จ้า
ครับหลังนั้นก็ลงไปนำกัน
ลงไปนำกัน
จ้า
ครับผมอันแล้วก็มาฮอดบ้านบัดนี้กลับขึ้นมาฮอดบ้าน อ่ายังบ่ยังบ่เมื่อยอีกแม่นบ่
บ่
บ่
ครับก็มาอธิษฐาน
มาอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานว่าไงครับเกี่ยวกับ
โอ้ย อธิษฐาน ขอปู่แล้วบ่ทันได้มีเสื้อบ่ทันได้มีเสื้อชุดนางรำมื้ออื่นเลยขอปู่
อ่าขอปู่ โอ้อยากร่วมรำถวายมื้ออื่น
ใช่ร่วมรำถวายมื้ออื่น
ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอปู่ตาปู่ชีพขาว
แม่น แม
อยากได้สุดนางรำ
่น จ้า
โอ้ครับผมอ่าขอให้สมมาตรปรารถนาเด้อครับ เด้อ
จ้า
อ่าแล้วก็นอนแม่นบ่บัดนี้
นอน
ฝันบ่บัดนี้
นอน
ฝันอีหลีหั่นนี่
ฝันติบัดนี้
<laughs> ฝัน
บ่ได้ฝันนำบ่
เออ
รุ่นฝันนำมีกอบฝันผู้เดียว
โอ้ยก็ก็ก็ฝันผู้เดียวแล้วมันพาฝันนำกันนะ
ครับอ่าเมื่อคืนนี่ฝันฝันว่าจังไดครับเกี่ยวกับ
ฝันว่าไปขอเลขนำปู่
โอ
จักปู่อยู่ไส้ บุคนหลาย
ผู้เป็นผู้เฒ่า
คนหลายหลายไปขออยู่ภูมิเป็นภูมิเป็นเป็นศาล
ครับเป็นสารเป็นภูมิ
จ้าคนหลายหลายต่อแถวกันหลายแรงหลาย บัดนี้ฮอดคิวเจ้าของเพิ่นได้ฮอดคิวปานใดดอกไปแจมนำเพิ่นไปคุกเข่าแจมนำเพิ่นเลย
ครับ โอ
ผู้ผู้แม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปขอก่อนเลยข้อยขอนำแหน่ยายไปนั่งข้างเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยายปู่ให้แล้วเพิ่นก็เลยโซ่มาเลยห้าห้าล่างเพิ่นว่าจั่งซี้เลยเดะป๊าดเลยดึงกระดาษนำเพิ่นมาเบิ่งใบนี้บู๊ยห้าห้าล่างอีหลียายคักๆมามาให้ข้อยขอนำแหน่ก็เลยไปดึงเอากระดาษนำมือเพิ่นมาอีกใบหนึ่งสามโตบัดนี้แอด
้ เออ ครับผม
ตัวใดล่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกแล้วเพิ่นก็เขียนให้อีกศูนย์ห้าศูนย์หกเท่านี้ล่ะเพิ่นเขียนให้เลยเขียนนำ
โอ้คือเขียนเลยล่ะ
โอ้ย้ำย้ำอีกด้วยเกกอบ
ศูนย์ศูนย์ห้า
ให้เขียนเขียนให้ฮอดสามตัว
ศูนย์ศูนย์หก แม่น
ปาด
เพิ่นเขียนออกมาป๊าดสามโตเลยว่าซั่นข้อยสิไปซื้อข้อยสิไปซื้อว่าซั่น
อืม ครับสองตัวนี้มีตัวใดแน่ครับสองตัว
สองตัวศูนย์ห้ากับศูนย์หกกะแต่ว่าเพิ่นตัวแรกแรกนะห้าห้าตัวบักใหญ่มาเลย
ห้าห้าโอ
เขียนว่าในล่างบ่
้
แล้วเพิ่นบอกว่าห้าห้าล่างเด้อเพิ่นว่า
คนมาล่าง
อ่ะยกลูกครับห้าห้าเฮ็ดไง
ห้าห้า
ห้าห้าใส่เลยบ่โอ
แม่น้ตัวบักใหญ่เลยดิ
ตัวบักใหญ่เลย
แม่นน้ำเต็มหน้ากระดาษมาเลยกระดาษใบเดียวเนี่ยแผ่นเดียวใหญ่แห้งป๊อดได้แล้วเพิ่นว่าล่างมันเดี๋ยวมาดูข่อยสิดึงเอาอีกเว้ยบัดนี้เพิ่นมาสามโตบัดเนี่ยศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกแล้วก็บวกมาอีกศูนย์ห้ากับศูนย์หกข้างล่างให้
ครับผม อื ม โอ
เพิ่น้ เขียนลงมาให้
ครับผม
คือฟันเขียนแต่ละออกว่าแล้วมั้งเนี่ย
เขียน เขียนให้ศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์หก
จ้า จ้า
แล้วก็แถมสองตัวพร้อมก็ศูนย์หกกับศูนย์ห้า
แม่น
ปาดครับ
บ่มีกลับที่เพิ่นเขียนไว้จั่งซั้นเลย
บ่มีกลับพร้อม
บัวเพิ่นเขียนไว้จั่งซั้นเลย
อันเจ๊กอบนี่อธิษฐานว่าอยากขอโชค ขอโชคไอ้ของไอ้ต่างประเทศมื้อแลงนี่บ่
แม่น
โอ
ก็จะไปซื้อชุด้
ครับผม
แม่น
ซื้อชุดนะครับ
อยากอยากได้ไปซื้อชุดนางรำ
รำถวายปู่มื้ออื่น
ตั้งใจขอคัก
โอ้ปู่สิบ่
เพิ่นสิให้บ่ล่ะหือ
สิบ่ให้อยู่บ่คันฝันคักปานนั้นเนาะครับเนาะครับอ่า
แม่นบ่ล่ะ จ้า
ไปขอน้ำกันหลายคนแม่นบ่ครับขอโชค
หลายหลายต่อแถวกันญาติคิวกันแซวซ่าอยู่แต่ว่าต่อแถวต่อแถวเด้อต่อแถวต่อแถว
ครับ เอ
ต้องต่อแถวบัดบัดฮอดอันนี้ข้อยๆมาแล้วเพิ่นก็ไปนั่งข้างเพิ่นทางซ้ายโลดโอ๊ยทางขวาเพิ่นโลด
อ ครับ โอ
เพิ่นก็เพิ่นมีขันเพิ่นถือขันเพิ่นแต่งขันนี่ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเอาก่อนน่ะ
้ ครับ
เพิ่นก็ดึงมาห้าห้าล่างข้อยก็ไปให้ข้อยนำแหน่ข้อยก็ฟ้าวย้านแต่บ่ได้ข้อยก็แจมดึงออกมาเลยนำเพิ่น
อ่า
ให้ข้อยนำแหน่ให้ข้อยนำแหน่ว่าซั่นก็มีเห็นอีหลีหั้นนี่เห็นศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกอีหลีหั้นนี่ก็ศูนย์ห้า
โอ้เป็นตัวแดงจึ้งครึ่งเลยบ่ครับ
จ้าตัวห้าห้าแดงแดง
อืม
แดงเออเฮ้อคือแดงยิ่งครึ่ง
ตัว เอ
ห้าห้าแดงเออแดงเออเออบ้านใดก็มีอันนี้
อ
ว่าแจ็คเหลือจะเป็นแดงเออเฮ้อเนาะ
<laughs> แดงจึ้งครึ่ง
แต่ว่าแต่ว่าดีใจแรงอันห้าห้าล่างนี่คือคือดีปรากฏว่าดีใจคัก
แต่ว่าก่อนก่อนสินอนนี่ตั้งจะตั้งใจสิขออ่าประเทศเพื่อนบ้านมื้อแลงนี่แม่นบ่
แม่นแม่น
สองทุ่มครึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ครับ อ่า ครับผม
ตั้งใจขอคักคัก
ครับช่วยกันพัฒนาตัวมื้อแลง
เออช่วยกันพัฒนา
อ่าสองทุ่มครึ่งอ่าช่วยกันพัฒนาครับ อ่า ผู้ใดสิไป อ่าเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านเมื่อแรงสองทุ่มครึ่งครับให้ซอยกันพัฒนาค่อยไป
จ้ะ
ครับเจ๊กว่าบอกว่าฝันคักฝันแน่ครับปูยกมือให้เบิ่งอ่าเป็นผู้เฒ่าเนาะครับสองข้างก็หาหาสักยกมือพร้อมแล้วก็ไอ้เขียนให้พร้อมแม่นบ่เจ๊กอบ
จ้ะ แม่น เขียนเขียนเขียนมาหาสองตัวเลยห้าห้าจั่งซี้เลยเดะ
โอ้
งามคักห้าห้า
ครับ
ก็ศูนย์ศูนย์ห้าจั่งซี้เลยเดะ
อืม ครับผมโอ
โอ้ก็จะเอามาใส่สี่ตัวจั่งใด๋เฒ่า
้ ครับผมเอาเนี่ย
สี่ตัวนะอันสี่ตัวเพิ่นให้
ห้าห้าศูนย์เออ
ก็จะใส่ศูนย์หกห้าห้ามันเป็นหวยใหญ่แล้วตัวนะ
บ่เอา
<laughs>
โอ้ห้าห้าศูนย์หกมันจะกลายเป็นมันจะกลาย
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็แบบนี้ตัวเก๊กว่าผมว่าเก้าศูนย์ศูนย์ห้าเท่าตัวเก้าศูนย์ศูนย์หกเท่าตัว
เออ เออ
บ่
อ่า ครับ
แต่ว่าหาหาเพิ่นให้ล่างนี่ล่างอยู่ทางหน้านี่
เอา เอา
ล่างอยู่ทางหน้าแม่แม่เอาทางหน้าเอาไว้เนาะ
ห้าห้าศูนย์หก
แม่นห้าห้าศูนย์หกห้าห้าศูนย์ห้า
เออห้าห้าศูนย์เก้า คันที่เอาเป็นสี่ตัว
เอา กลับหัวแต่ใส่เหรอวะเนี่ย
เอาหกกลับหัว
บ่
เออหกกับห้าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่ข่อยคือบ่มักแต่บัดนี้
อ่าอ่า
มันออกตัวมากกันนะ
บ่
อ้าวครับเกี่ยวกับเพิ่นกับฝันว่าเพิ่นอธิษฐานนะครับขึ้นมาจากกรุงเทพมหานครตะขายของครับเพิ่นมาฮอดบ้าน ครับเพิ่นก็ฝันนะครับอธิษฐานว่าอยากร่ำถวายมื้ออื่นร่ำอยู่วัดบ้านเตาไหครับกับอ่าทีมงานของแม่ครู่ครับก็เลย
งามอยู่ตัวนี้
อ่าขอ อ่าบารมีปู่ครับขอชุดน้ำปูเนาะครับเนาะ
สี่ตัวตรง
ขออ่าปู่โปรดภายสิได้ไปซื้อชุดนางรำบ่ซั่นว่าขาดขาดชุดสีใดก็
สีเหลืองค่ะ
อยากได้ชุดสีเหลืองเนาะครับอ่าเกียกว่าเพิ่นได้ไปฝันอ่ะเกียกว่าถือนี่นะครับครับผมเดี๋ยวนะครับเด้อ อ่านี่นะครับเด้อตัวที่เกียก
เพราะว่าคันมาก็สินำมันสู่สีหั้นนะ
ครับโอ้ครับขันมันสีน้ำตัวสีได้ยกขึ้นเด้ออันเกียกว่าอ่าเดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บนึงครับผมหนึ่งสอง
อย่าบังหน้าอย่าบังไว้นะ
ครับอ่า นี่ครับสวยงามครับนี่นะครับเด้อตัวที่เกียกว่าเพิ่นสิไปประเทศเพื่อนบ้านเมื่อแรงอ่าขันผู้ใดสิไปก็ให้พัฒนาซอยกันก่อนอ่าครับช่วงสองทุ่มครึ่งแล้วค่อยไปครับมักตัวใดหลายก็มัวเกียกว่าเมื่อแรง
มักตัวนี้มันซื้อง่าย
มักตัวนั้นมันเสือง่ายลงทุนหน่อยอ่าเสียทั่วงอกเดี๋ยวมักตัวใดบัดเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าสามตัวข้อยสิเน้นตัวนี้
ขันสามตัวสิเล่นเน้นตัวใดครับ
ตัวนี้
อ่าศูนย์ศูนย์ห้าครับผมกันสามตัวสิ
เอา คันสิผู้ใดมักสี่ตัวเอาหาหามาไว้ทางหน้า
โอ้ขันมักไฮซี่ตัวพร้อมตัวนี่
สี่ตัวห้าห้าศูนย์หก
เขียนห้าห้าศูนย์หกแอด
ห้าห้าศูนย์หกอ่าครับผมนี่เด้อครับเด้อครับเกียร์กรอบเพิ่นว่าให้ฮอตซี่ตัวครับอ่า
เพราะว่ามันจับมามาจับใส่กันได้
ครับโอ้จับได้กันได้เนาะครับเนาะ
แม่นไขว้เอาล้นน่ะเลขเขาเอิ้นอิหยังฮึ
อ่าซี่ตัวตัวใดเกาะ
ห้าห้าศูนย์ห้า
ห้าห้าศูนย์หก
ห้าห้าศูนย์หกนะคะก็จับใส่กัน
ครับห้าห้าศูนย์หกนะครับเนาะเดี๋ยวยิ้มเขียนไว้น้ำอีกก่อน
เพราะว่ามันสิเป็นจั่งซี้
ถ้ามันเข้า
เคยเคยถืออยู่ดิ สี่ตัว
สาม สามตัวบนก็จะออกห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้า
ห้าห้าศูนย์หกกันบ่ครับ
แมน
อ่า
ห้าห้าศูนย์ห้าข่อยมาก่อน
ห้าห้า
มันออกละ
ศูนย์ห้า
นี่ละ
โอ
โอ
จังซี่ก็
้ย
้ครับโอ
ได้นี่ละ
บ้านเลขที่ห้าเลยเจ้
้ อ่า
จ้านี่ละงามแล้ว
ครับนั่นนี่ อันนี้ด้วยครับเกียร์กว่าเพิ่นมั่กนี่ละ
แม นบ่มีตัวอื่นเลยจ้ะน่ะ
ครับห้าห้าศูนย์
ห้าห้าห้า
ห้าห้าศูนย์ห้าครับอ่าใครอยู่บ่ตองตองหาเบิดทั้งสี่ตัวนะครับเนาะครับอ่าครับก็ขอให้เกียร์กรอบกับเสียรุ่นเนาะครับไปเพิ่นสุขๆมันๆครับเพิ่นตั้งใจอยากได้ชุดนางรำคันแม่นถึกละคันแม่นมีโชคหลายแห่งเสียฮอตติ๊บนางรำแม่นบ่เออ
คือคือ
เออครับคันมีโชคหลายแห่งเสียติ๊บนางรำบ่ซั่นว่าอ่าก็รอติดตามทางทางแสนแตกเด้นี่
แสนแตก
เออบ่แน่แล้วอ่าถ้ามาสามตัวกับสี่ตัวเฮ็ดจังได๋ที่นี่
โอ้แตก
โอ้สี่โตแสนแตกอีหลีเด้แอด
ครับแสนแตกเนาะครับเนาะอ่าครับก็บ่แน่บ่นอน
แสนแตก
ครับผมขอบคุณขอบคุณเสียรุ่นหลายบ่ฝันติ
จ้า
บ่บ่ฝันฝันอยู่จำบ่ได้หรอกเมื่อคืนน่ะเฮียย่างฝันแล้ว
บ่ ฝันจำ เมื่อยขับรถ
เมียขับรถนอนอย่างเดียว
ครับผมอ่า เป็นไงครับขายถั่วงอก
โอ้แจกร่ำแจก
จำแกก
ร่ำแจก
ไอ้ให้น้องสาวไปขายเป็นไงก่อน
โอ้กะ
ก็ได้เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ก็ได้เรื่อยๆ
แต่บ่ดีทอคือผู้อ้ายกับผู้ใหญ่ขาย
เรื่อย
แม่น
จ้า
ครับแต่ว่าผู้อ้ายขายนี่กวกถุงนั่นกับท่าน
บ่บ่ทันซ้ำแจก
ป้าจำแกก
ซ้ำแจก แม่น
อ่ะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับผู้ใดที่
แต่เช้าฮอดบ่ายบ่ได้นั่งจักเทื่อ
บ่ได้นั่งจักเทื่อป้าด
ยืนกองอย่างเดียวเลย
ให้ว่าเอาอาทิตย์ละสองเทื่อก็พอแล้ว
แม่นเสาร์กับอาทิตย์
ครับเสาร์กับอาทิตย์
แม่น
แล้วก็เดือนหนึ่งสี่เทื่อ
เสียเทียแปดมื้อ
ครับอ่าครับผู้ใดอ่าสิซื้อไปบริโภคเนี่ยต้องซื้อเพื่อไว้เด้ให้มันครบอาทิตย์
แม่น แม่น
อ่าค่อยสิพอเสียไอ้ถั่วงอกเทื่อนึง
แม่น
ครับ
อ้าวอาทิตย์ละเทีย
อาทิตย์ละเทื่ออยู่บาง
ว่าซั่นบ่พอ
อยู่ตลาดบางบอนหนึ่ง
บางบอนบางบอนหนึ่ง
ครับ บางบอนหนึ่งเนี่ยว่าเริ่มต้นแต่วันเสาร์
เสาร์
อ่าช่วงใดครับ
ตีห้า
ตีห้าวันเสาร์นะครับเด้อพูดแล้วครับฮอดวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ตีหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม ครับผู้ใดไปซ่าอาจสิบ่ทัน
บ่กินได้กินเลยเบิด
ครับเพราะว่ากำหนดไว้สองมือต่อตันเท่านั้น
สองมื้อต่อตันนอกนั้นบ่ได้กินหมดแล้วหมดเลยไม่มีตื่ม
ครับ นอกนั้นไม่ได้กินเบิด ครับเบิดแล้วเบิดเลยอ่าครับผมบ่มีเติมด้วยครับเด้ออ่าผู้ใดสิอ่าซื้อไปอยู่ไปกินบริโภค
ไม่มีตื่ม
เพราะว่าอาทิตย์หนึงพอกันเที่ยนึง
แม่น
จ้า
สองมื้อครับเราต้องซื้อเพื่อไว้
แม่น
จ้า
อ่าสำหรับอ่า เอฟ ซี อยู่แถวบางบอนอ่าผู้ใดสิสั่งน้ำปลาร้าแม่ครู่หรือว่า
ติดต่อได้
อ่าแก้วบองแม่ครู่นี่ก็มาติดต่อกับอ่าเก้ทั่วงอกเอาเสียทั่วงอก ครับแต่เก้กรอบเลยนะครับเด้อครับอ่ามาฝากเพิ่นก็ได้
ฝากได้ฝากอยู่ร้านทั่วงอกนะครับ
อ่าฝากได้ครับผมครับผมอ่าเพราะว่าเพิ่นก็อาทิตย์หนึงบ่ลงไปเทื่อเทื่อนึง
ฝากได้ฝากได้
แม่นแม่น
จ้า
ครับผมอ่าเที่ยวปั่นไปหน้า
จ้า
แม่น
ครับไปกรุงเทพโอ้ยิ้มนี่บ่ไหวดอก
บ่ได้เสียค่าส่งยาก
ครับผม ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเก้กรอบกับเสียรุ่นในหลาย เก้ <laughs> ครับกับเสียทั่วงอกกันหลายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางค่ากับข้าวกับน้ำมื้อแรงสองทุ่มครึ่งผู้ใดสิไปประเทศเพื่อนบ้านอ่าครับก็อย่าลืมพัฒนาอ่าก่อนค่อยไปนะครับเนาะห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสองตัวศูนย์หกศูนย์ห้าให้ฮอตสี่ตัวพร้อมอ่ากับสี่ตัวเนาะครับเนาะห้าห้าศูนย์ห้าห้าห้าศูนย์หกเนาะครับเนาะอ่าครับส่งๆมันมาน้ำกัน
จ้า
ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดี
ครับครับ
ค่ะ
ครับ